เริ่มมีความหวัง บอลขอบคุณหนุ่มและมดดำให้ความช่วยเหลือโรเบิร์ต หลังจากที่บอลเชิญยิ้มและพี่น้องในทีมพิธีกรฮาไม่จำกัด ออกมาตั้งโต๊ะแถลงอาการป่วยของโรเบิร์ตสายควัน ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศว่าโรเบิร์ตป่วยเป็นมะเร็งที่ปอด ตอนนี้ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นร่างกาย เพื่อเตรียมความพร้อมให้ร่างกายแข็งแรง เข้าสู่กระบวนการรักษาฉายแสงทำคีโมได้ ล่าสุดบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มกรรชัย พิธีกรรายการดังมากความสามารถ พร้อมคำขอบคุณว่า ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยที่ให้คำปรึกษา และพี่มดดำในการให้ความสะดวก ติดต่อการรักษาจากพี่ดร.แก้มหอม และทีมงานทุกท่านของคุณแม่มดกัญชาและลุงเล็ก ที่ให้ผมในครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้กันครับ พวกเราทำกันเต็มที่และดีที่สุดครับ พวกเราไม่ทิ้งกันครับ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น